สวัสดีครับ คงยังไม่เบื่อนะครับที่รับเมลจากผม ตอนนี้เป็นเมลหรือว่าเป็นจดหมายฉบับที่ หก แล้ว แต่เป็นเมลวิดีโอนะครับ ผมจะแนบลิงก์วิดีโอนี้มา เพราะว่าทำให้เราเองไม่ต้องจ้องสายตาไปที่ตัวหนังสือแล้วก็อ่าน ซึ่งผมก็เชื่อว่าเราก็ขี้เกียจอ่านเหมือนกันนะครับ ผมเองก็รับเมลพวกนี้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าหลายๆเมลเนี่ยเขาเองเขาก็ไม่ได้พัฒนาในการทำงานตรงนี้ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องต่อจากเมลที่แล้ว เมลที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องยิ่งให้ยิ่งได้ ตอนนั้นเราเริ่มต้นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เราก็จะมีหลักของการยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ อย่างเช่นเราก็ยกตัวอย่างในเรื่องของการที่ทางซอฟต์แวร์เขาขายกันเนี่ยเขาก็จะมีการให้ทดลองก่อนนะครับ เอาไปใช้ก่อนนะครับ แล้วหลักอื่นๆเนี่ยที่เหมาะกับคนไทยมากๆในการยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นแค่ให้รอยยิ้ม ให้สัมพันธไมตรีนะครับ หรือว่าให้ไปใช้ก่อน อะไรก็ตาม เรื่องแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาเป็นกลยุทธ์ของเราได้ แต่วันนี้มันเหนือกว่ากลยุทธ์นะครับ เพราะมันเป็นแบบแผน แบบแผนของหลักการทำงาน นะฮะ เรามาดูว่าทำไมผมถึงเขียนว่าอย่าทำมากกว่านี้ เพราะว่ายิ่งพอยิ่งรวย คุณทำเกินกว่าที่เราพอแล้วเนี่ยจะไม่รวยนะครับ มาดูหลักของแบบแผนการทำงานนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นหลักแห่งการรวยที่ยั่งยืนด้วยซ้ำไปนะฮะ การยิ่งให้ยิ่งได้ผ่านไปแล้ว การที่ยิ่งพอยิ่งรวยเนี่ย ผมจะเริ่มต้นให้ฟังอย่างนี้นะครับ ในการเริ่มต้นของการยิ่งให้ยิ่งได้ เราทำให้เกิดกิจการของเราใช่ไหมครับ ตั้งแต่เรา offer ซ้อน offer ไปแล้วเนี่ย จนกระทั่งเกิดหน่วยนับแล้วเกิดเป็นกิจการนะฮะ แต่ตอนนี้พอเรามีกิจการแล้ว เราต้องการให้กิจการเราใหญ่ มันจะต้องขยายสาขาถูกไหมฮะ การขยายสาขานี่ต่างหากครับ ต้องรู้จักการพอ เพราะอะไรฮะ เพราะการที่เราได้หน่วยนับมาง่าย เราอาจจะส่งหน่วยนับเข้าเวิร์กช็อปจำนวนมาก แล้วเราต้องการจะให้เกิดสาขาให้เราร่ำรวยเร็ว ตรงนี้เป็นจุดที่ผิด และจะเกิดความสั่นคลอนในการทำงาน นะฮะ หลายๆคนหรือว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นอย่างนั้นหมด เพราะในการสั่นคลอนในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจึงทำให้ผู้ประสบความสำเร็จน้อยจริงๆ เพราะเขาไม่เข้าใจหลักของการยิ่งพอยิ่งรวยนะครับ และระบบมันไม่เอื้อต่อการทำให้ยิ่งพอยิ่งรวยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นการได้คนได้หน่วยนับมาจากการ motivate ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องพื้นฐานของการทำงานที่ถูกต้อง เรามาเปรียบเทียบนะครับ โครงสร้างที่จะทำให้เรารวย เราต้องดูอย่างแรกคือว่าแหล่งเงินหรือว่าบริษัทเนี่ยจะต้องมั่นคงจริงๆ ต้องเป็นบริษัทที่ร่ำรวยมีรายได้จากการค้าจริงๆ กำไรเยอะจริงๆนะครับ ตรงนั้นต้องอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน แล้วเขามีแผนในการจ่ายตามเงื่อนไข ที่ชัดเจนนะครับ ถ้าเงื่อนไขไม่ชัดเจนเราทำงานไม่ได้ คราวนี้ กิจการเราล่ะครับ กิจการเราก็ต้องมีความสามารถ เมื่อเขากำหนดเงื่อนไขมา เราทำครบองค์ประกอบง่าย เพราะฉะนั้นเงินเราได้แน่นอนใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนี้กิจการเราร่ำรวยแน่ ถูกไหมครับ นี่คือการผ่าผังแห่งความสำเร็จเลย นะครับ ถ้าเราเบรกแค่นี้ เราทำความเข้าใจแค่นี้ เราจะเห็นภาพชัดว่าตอนนี้โครงสร้างที่ทำให้เราร่ำรวยมาจากแหล่งเงินนะครับ เราก็จะว่าต่อว่าหลังจากเรารู้ว่าโครงสร้างตัวนั้นมาจากแหล่งเงิน คราวนี้แหล่งเงินเขาก็จะให้เราทำในการกระจายสินค้า คือให้เราไปขายของนั่นเอง เราขายไม่พอให้เราชวนคนมาขายอีก ซึ่งเราไม่ชอบเราไม่ถนัด คนไทยทั่วไปไม่ชอบขายของ นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่ให้เขาไปขายของค่อนข้างฝืนเขา ต้องปรับวิธีการในการทำงาน เราเก่งในเรื่องการปรับอย่างนี้ ด้วยการที่เราสามารถจะกระจายสินค้าตามเงื่อนไขของบริษัทได้ แต่เราใช้วิธีในการสร้างหน่วยนับ เราไม่ใช้วิธีการขาย หรือวิธีการชวนคนแบบธุรกิจเครือข่าย ซึ่งเราจะเจอแรงต้านเยอะมากๆ ตรงนี้เห็นเห็นความสามารถของกิจการเราแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขณะที่เราไม่เน้นขายของ แต่เรากลับสร้างเม็ดเงินได้มากกว่าคนที่เขาเน้นขายของอีก แล้วคนที่จะมาร่วมกับเราเนี่ยก็ชอบวิธีการในการ สร้างหน่วยนับแบบนี้ เพราะฉะนั้นเม็ดเงินตรงนี้เกิดจากการขับเคลื่อนสินค้า ที่สินค้าใช้กันตามความจำเป็น ใช้กันด้วยความสุข ไม่มีใครต้องตุนสินค้าเพื่อสร้างตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการผ่าผังแห่งความสำเร็จเช่นเดียวกัน เราดูตรงนั้นผ่านไปแล้ว เรามาดูใหม่ โครงสร้างนะครับ ที่แหล่งเงินเขากำหนดขึ้นมาว่า เขาจะให้ตำแหน่งเรา เพื่อให้เอาตำแหน่งเนี้ยไปรับสิทธิประโยชน์อะไรบางอย่าง ซึ่งก็ไม่น้อยทีเดียว มีประโยชน์มากกับเรา เราเองเรามีความสามารถในการได้ตำแหน่งนี้ไหม โอ้ ถ้าดูจากเมื่อกี้แล้ว ในการสร้างหน่วยนับ ย่อมสร้างตำแหน่งได้ง่ายแน่นอน เพราะนั้น เราสามารถใช้หลักยิ่งให้ยิ่งได้ เพียงแค่เดือนที่สองเราก็ได้แล้วตำแหน่งแบบนี้นะครับ ขณะที่คนอื่นโอ้โหหืดขึ้นคอ พอเราได้ตำแหน่งแบบนี้เนี่ย เราได้ของแถมเป็นกิจการออนไลน์ขึ้นมาด้วย แล้วก็มีสิ่งที่จะ offer ให้คนที่ต่อเราอีกนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของการเน้นการขายของให้ได้ตำแหน่งแน่นอน เพียงแต่ว่า หลังจากที่เราเกิดมาแล้วเราได้สาขาแล้วเนี่ย เราจะโตขึ้นทุกเดือน ตรงโตขึ้นทุกเดือนเนี่ยจะเริ่มเป็นรอยต่อของการยิ่งให้ยิ่งได้ไปสู่การยิ่งพอยิ่งรวยไงล่ะครับ นี่แหละครับ การผ่าผังแห่งความสำเร็จ ผ่านไปสามขั้นแล้วนะครับ มาดูขั้นสุดท้าย ถ้าเราต้องการให้ ได้ตำแหน่งสูงสูงเพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์เข้าไปอีก กิจการเราทำได้ไหมครับ กิจการเราถนัดอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ เพราะว่าการที่เราจะทำตามเงื่อนไขแบบนั้น แล้วส่งต่อเงื่อนไขได้ เราย่อมได้สิ่งนั้นแน่นอน เพียงแต่ว่าเราได้เยอะเกินไป ตอนนี้เพื่อนอาจจะงงนิดนึง คือเราได้ง่ายนะครับ เราอาจจะทำด้วยความรวดเร็ว จนกระทั่งเกิดความสั่นคลอนในระบบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องรู้จักคำว่าพอเพียงนะฮะ หลักการในการเราจะขยายสาขาต้องค่อยๆขยาย เพื่อที่จะมีเวลาในการสร้างคนที่เราพาเขาเข้ามานะครับ เป็นการแบ่งโอกาสอย่างพอเหมาะ นะครับ แล้ว การแบ่งโอกาสอย่างพอเหมาะ เขาจะเป็น manager ที่มีความสามารถเป็นคนเศรษฐกิจที่สามารถจะส่งต่อความถูกต้องได้ นะครับ ไม่ใช่เราดึงเขาเข้ามาทีหนึ่งสี่ห้าคนเสร็จแล้วเราดูแลได้แค่คนสองคน อีกสามคนเละ นั่นคือการที่เราทำลายโอกาสเขา นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่เราค่อยๆสร้างทีละคน ทุกคนสร้างแค่ทีละคนเดือนหนึ่งทำงานกับคนคนเดียวก็พอนะครับกลับมีรายได้ยั่งยืน ตรงนี้นะครับ ผังแห่งความสำเร็จเป็นของเราแล้วนะครับ มาดูว่าแบบแผนในการยิ่งพอยิ่งรวยนะครับ ผมได้ผ่าแผนรายได้ของแหล่งเงินมาแล้วละเอียดยิบ แต่ไม่ต้องดูตอนนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่งภายหลังนะครับ ทำให้เรารู้รู้อะไรครับ เรารู้ว่ามีช่องทางในการที่เงินจะไหลมาหาเราเนี่ยหลายช่องทาง แล้วแบบแผนที่ผมผ่ามาเนี่ยทำให้ทุกช่องทางเนี่ยไหลมาหาเรา แสดงว่าเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นั่นคือการได้ผลตอบแทนสูงสุดในการทำยอดเท่านี้ แต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีการแบบนี้ทำยอดเท่านี้ได้ตอบแทนนิดเดียวเอง เพราะมันเป็น multi-level มันมีหลายชั้นในการแบ่งรายได้นะครับ หลังจากที่ว่าพอผมผ่าแผนมาแล้ว ผมก็มาสร้างแบบแผนให้เหมาะกับแผนที่ผมผ่าอีก เพราะนั้นแบบแผนผมเลยง่ายแล้วก็ชัดที่สุด ผมตอบโจทย์ได้ทุกโจทย์ที่ถามมานะครับ เพราะว่าทุกอย่างไม่ได้นั่งเทียน ไม่ใช่ได้ภาพแค่คลุมคลุมเครือๆแล้วเอามาพูด ทุกอย่างชัดเจนจริงๆนะครับ ชัดเจนจนกระทั่งเรารู้ว่าวิธีการทำงานแบบไหน จะได้รายรับมากที่สุด แล้วได้รายรับแบบยั่งยืนที่สุด เราถึงจะเอามาแบ่งปันนี้ฮะ ถ้าไม่มีคุณค่าขนาดนี้ เรามาแบ่งปันไป คนที่ได้รับของไม่มีคุณค่าจากการแบ่งปันของเราไปเนี่ย เขาไม่มีประโยชน์ เราก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรนะครับ ต่างคนต่างเสียเวลานะครับ มาดูไหมครับว่าแบบแผนที่ผมกำหนดเนี่ย ยิ่งพอยิ่งรวยเนี่ย รายละเอียดมันเป็นยังไง เนื้องานจริงๆนะครับ มีอยู่แค่นี้เอง แล้วอย่าทำมากกว่านี้ อันนี้เตือนก่อนนะครับ อ่ะ แล้วเรามาดูกัน งานแรกก็คือว่า เมื่อ say yes ไปแล้วเนี่ย การหาคนจาก Facebook นะหาแบบ manual ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใช้ Post Planner ในการตั้งเวลาล่วงหน้านะครับ แต่การหาแบบ manual เนี่ยทำให้เราได้ฝึกตัวเองนะครับ หลังจากที่พอเราฝึกตัวเองในการที่จะดู Pattern Form ต่างๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ตรงกับ Segment ตรงกับรสนิยมกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยนะครับ Attraction Package เขาจะทำงานให้เราประมาณ หนึ่ง เดือน ตรงนี้เขากลั่นกรองตกผลึก ตอบรับ say yes แล้วส่งคนที่เขา say yes มาให้เราทางอีเมลแล้วล่ะ เห็นไหมครับทำแค่นี้ก่อนคืออะไร โพสต์อย่างเดียวนะครับ แค่โพสต์อย่างเดียว อย่างอื่นระบบเขา auto ให้หมด เอาละครับ พอระบบ auto ให้แล้วยังไงต่อ เอาคนที่เขา say yes แล้วเนี่ยนะครับ ส่งเข้าไปในเวิร์กช็อป นะครับ ในเวิร์กช็อปเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการใช้หลักสูตรมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ ค่อยๆสร้างผลลัพธ์ทีละ week ทีละสัปดาห์นะครับ ผ่านไปสามประมาณสักสามสัปดาห์ คนที่คุณส่งเข้าไปเนี่ยเขาเป็นหนึ่งสาขาให้คุณละ เหลืออีกสัปดาห์กว่าๆ เอาไว้ซ่อม เอาไว้เติม เอาไว้แก้ หรือว่า เติมส่วนที่มันแหว่งเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ายังไงครับ มันสำเร็จง่าย ขณะที่คนอื่นเขาทำยากมาก แต่ของเรากลับกลายเป็นเรื่องที่สำเร็จง่ายนะครับ เพราะนั้นอย่าทำมากกว่านี้ ถ้าทำมากกว่านี้ระบบจะรวนแล้วนะฮะ เป็นไงครับ ได้กิจการไม่ยากใช่ไหมครับ แต่การให้กิจการมีรายได้ยั่งยืน ต้องมีหลักในการบริหารนะครับ หลักในการบริหารนี้ ก็คือหลักยิ่งพอยิ่งรวยนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราดึงดูดคนเข้ามา จนกระทั่งเราได้กิจการแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะต้องทำให้กิจการของเรา มีสาขาให้เยอะ ตรงนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าเราจะเอายิ่งพอยิ่งรวยลงลึกกันอีก นะครับ แต่ตรงลงลึกตอนนี้คงจะไม่ใช่เวลาที่ผมจะมาอธิบายนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าพวกเราเห็นด้วยคล้อยตามกับหลักในการบริหาร ในลักษณะของการเป็น manager นะครับ ก็จะเกิดการส่งต่อการยิ่งพอยิ่งรวย ไปเรื่อยๆ เราขายอะไร นะครับ เราขาย management ซึ่ง เราขายกระบวนการในการส่งต่อความเป็น manager ให้ ของเพื่อนเราต่อไป ที่เข้าใจสอดคล้องกันตามแบบแผน เราดูแลกันและกัน เป็นการที่เราขาย management ด้วยการให้ นะครับ ไม่ได้คิดตังค์ แต่เป็นการให้ที่ต้องแนบใจไปด้วยนะครับ เขาถึงจะพอใจแล้วก็ทำได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ตอนนี้เราจะมีผู้จัดการที่ทำงานเหมือนเรา เราทำงานง่ายไหมครับ เพราะเขาคือคนเศรษฐกิจที่เข้ามาช่วยเศรษฐกิจในครอบครัวเขา และเศรษฐกิจของครอบครัวคนไทยด้วยกัน ตอนนี้คุณเริ่มมีผู้จัดการแล้วก็ ให้คุณทำแค่หนึ่งสาขาต่อเดือนเท่านั้นนะครับ เดือนหนึ่งอาจจะทำงานกับคนแค่คนเดียวพอแล้ว ที่เหลือปล่อยระบบมัน auto ไปนะฮะ อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ อาจจะโพสต์ด้วย Post Planner แล้วปล่อยมัน run auto ไป ปล่อยให้ระบบ Attraction Package มัน run auto ไป คุณคอยดูซิว่าเดือนนี้มีคนที่ say yes มากับคุณกี่คนทางอีเมลนะครับ แล้วตอนนี้ค่อยส่งหน่วยนับคนที่เขา say yes เข้าไปทางเวิร์กช็อป ตรงเวิร์กช็อป คุณเข้าไปด้วย คุณจะรู้เลยว่าพวกเราทำงานกัน แล้วก่อเกิดผลประโยชน์กับคนจำนวนมากได้จริงๆนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องหา จาก Post Planner ก็ตาม อาจจะไม่ต้องหาใหม่มาหาคุณทุกเดือนนะครับ ให้คุณเอาคนที่หาแต่ละเดือนเนี่ยเอาไปช่วยให้คนที่ คุณจะทำให้เขามีรายได้เกิน ห้าหมื่น เนี่ยให้เขาได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาอาจจะได้แค่หมื่นกว่า คุณเข้าไปช่วยเขา เขาได้ สองหมื่น ง่ายขึ้น เขาได้ สามหมื่น ง่ายขึ้น เขาได้ ห้าหมื่น ง่ายขึ้น คุณมีคนที่มีรายได้อยู่ในกลุ่มคุณเนี่ยเกิน ห้าหมื่น สักสามคนก็มีรายได้จะแตะหลักแสนแล้วครับ คุณกับเขาแข่งกันทำอะไร นะครับ รวมทั้งผมด้วย แข่งการบริหารรูปทรงเครือข่าย รูปทรงกิจการของเรานะครับ ให้เป็นรูปทรงที่สวย มีสาขาที่ไม่โลภ ไม่เร่งนะครับ แล้วเข้าอกเข้าใจต่อกันเป็นอย่างดี นั่นแหละครับ รายได้ถึงจะมาก แล้วก็ยั่งยืนด้วย เห็นด้วยไหมครับว่าการมีกิจการแบบนี้เนี่ย มันเป็นการทำธุรกิจที่ง่ายกว่าธุรกิจอื่นๆมากเลยนะครับ แล้วก็แทบจะไม่มีการลงทุนอะไรเลยนะครับ และเราจะไม่ให้คุณทำงานมาก ยิ่งต่อไปยิ่งให้ทำงานมากอย่าเลยนะครับ แต่จะยิ่งสร้างระบบที่เก่งขึ้น เก่งขึ้น มาทำงานแทนคุณในแต่ละจุดมากขึ้น ต่อไปออฟฟิศของเราที่เป็นออฟฟิศออนไลน์นะครับ จะทำงานเหมือนกับเป็นเลขาส่วนตัวคุณนะครับ คุณสามารถที่จะมีออฟฟิศเคลื่อนที่บนโลกออนไลน์ได้เหมือนกับเสมือนออฟฟิศจริงๆเลย นะครับ เพราะนั้นอยากเป็น manager ในออฟฟิศแบบนั้นไหมครับ เพราะนั้นถ้าคุณอยากเป็นแบบนั้น ตอนนี้คุณต้องเป็น manager แบบที่ยิ่งพอยิ่งรวยก่อนนะครับ นี่แหละครับ เมลเนี้ยก็จะจบลงแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยคือเป้าหมายที่ผมอยากจะให้คนไทยเข้าใจแล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จนะครับ ผมพยายามจะหาอะไรมา support ในการที่จะทำให้คนไทยทำอะไรก็สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นแบบแผนที่ผม support ต้องผ่านการกลั่นกรองทดลองมาแล้วอย่างแม่นยำนะเพื่อไม่ให้ใครต้องมาเสียเวลาแล้วก็เอ๊ะถ้าอย่างนั้นจะทำไปทำไม ถ้าเกิดวกวนพูดกันแล้วไม่รู้จักจบไม่ได้ผลลัพธ์เป็นเงินเป็นทองสักที ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่ให้ทำนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือ ทำให้พอเหมาะกับศักยภาพของเรานะครับ อย่ามองว่าเราไม่ได้ลงทุนเลย แต่เราจะมีรายได้เดือนละเป็นแสน เราไม่ได้ลงทุน แต่เราจะขับรถสปอร์ต เป็นเจ้าของรถสปอร์ต โดยที่ ทำงานแค่นิดเดียวหรือ ทำงานแบบไม่ออกจากบ้านเลย แต่สามารถจะเป็นอิสรภาพทางการเงิน ให้ยกเลิกความคิดเพ้อเจ้อพวกนี้ออกไปให้หมดนะครับ ให้ทำในสิ่งที่พอเหมาะ นะครับ เราอาจจะไม่ใช่ตระกูลครอบครัวที่ทำการค้าเก่งมา แต่วิธีการแบบนี้ เพียงพอแล้วที่ศักยภาพคนอย่างเราจะทำงานประสบความสำเร็จให้มีรายได้เกิน ห้าหมื่น นะครับ แล้วค่อยๆพิจารณานะครับ วิธีการขับเคลื่อนนะครับ ให้เราควบคุมผลลัพธ์นั้นได้ ค่อยเป็นค่อยไป เดือนหนึ่งผมบอกว่าอาจจะทำงานกับคนแค่หนึ่งคน หรืออาจจะทำงานกับคนไม่กี่คน แต่ตรงนั้นเราควบคุมผลลัพธ์ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราทำงานกับคนโอ้โหนัดกับคนทั้งเดือนตั้ง ยี่สิบสามสิบ คนไม่มีทางครับ ไปมาแล้วจะไม่เหลือใครสักคนเลย จริงไหมครับ คนทำธุรกิจเครือข่ายเขาจะรู้เรื่องพวกนี้ดีว่าในที่สุดคือเฟล แต่ตอนนี้วิธีการในการสร้างหน่วยนับ แล้วก็การบริหารงานแบบยิ่งพอยิ่งรวยนะครับ จะทำให้ผลลัพธ์เราใหญ่ขึ้นทุกเดือน ผ่านไปเดือนที่สี่ที่ห้าคุณจะรู้เลยว่าเงินหลัก สองหมื่น เนี่ยมันได้ทุกเดือนแน่นอนนะครับ แล้วคุณก็จะค่อยๆมีผลลัพธ์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่การทำงานกลับน้อยลงเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมลนี้น่าจะจบกันด้วยความรู้สึกที่มีหัวใจที่พองโตแล้วนะครับ ผมขอแสดงความนับถืออีกครั้งหนึ่งจากเมลที่หกนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันในเมลที่เจ็ดครับ สวัสดีครับ